อึ้งไปเลย ส่องค่าสินสอดหญิงตุลในวันงานวิวาห์สุดชื่นมื่น นักร้องและดาราสาว หญิงรฐาโพงาม ควงเจ้าบ่าว ตุลตุลยเทพ วิวาห์ชื่นมื่น แม่น้อย น้ำตาไหลดีใจลูกเป็นฝั่งเป็นฝา เพื่อนแก๊ง 2002 ราตรี ครบทีมเป็นเพื่อนเจ้าสาว ถือฤกษ์ดีวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 เข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่นสำหรับนักน้องและนักแสดงมากความสามารถหญิงรฐาโพงามและหวานใจตุลตุลยเทพหลังได้เข้าพิธีทำบุญแบบไทยกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ทั้งคู่ได้มีการจัดพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายที่ห้องคาล่าสวีทโรงแรมวอลดอร์ฟ แอสโทเรียมีคนในครอบครัวผู้ใหญ่และพี่น้องในวงการบันเทิงร่วมยินดี รวมไปถึงเพื่อนแก๊ง 2002 ราตรี ก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้แบบครบทีม และสำหรับค่าสินสอดหญิงเธอได้เผยว่าภายในงานไม่ได้มีสินสอดมีเพียงแหวนขนาด 2 กะรัตต้น ส่วนตัวไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นด้วย เพราะหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้ว ทรัพย์สินของทั้งคู่ก็ต้องมารวมกันอยู่แล้ว